วันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคม ด้านสตรีและครอบครัว จำนวน สิบ รางวัล ให้กับบุคคลและภาคีเครือข่ายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม มีผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ทำความดี และเสียสละเพื่อสังคม รวมทั้งเป็นการยกย่องเชิดชูการเป็นแบบอย่างของการทำความดีให้กับประชาชนและสังคม ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สะพานขาว กรุงเทพมหานคร
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ เรายืนยันว่าสังคมไทยเป็นสังคมของการให้ แล้วก็ทุกคนที่ให้เป็นผู้ปิดทองหลังพระ และทำด้วยสัญชาตญาณที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แม้กระทั่งเด็กเล็กๆอยู่มหนึ่ง ก็ยังสามารถเป็นผู้ให้กับเพื่อนและเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมได้ เราต้องการ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เตือนสติสังคม ว่าสังคมไทยยังเข้มแข็งและเต็มไปด้วยผู้ให้ฉะนั้นอย่าท้อแท้นะครับ อย่าสิ้นหวัง ทุกคนพร้อมที่จะช่วยท่าน ทางกระทรวงพมก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือเยียวยา ให้สังคมเข้มแข็ง ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่แสดงให้เห็นนะครับของการเป็นจิตอาสานะครับ ว่า สังคมไทยช่วงโควิด หลายคนบอกว่าสังคมไทยรอดมาได้ยังไง ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมหมดนะครับรัฐบาลเยียวยา คนรับผลกระทบจากโควิด ห้าสิบห้า ล้านคนในขณะเดียวกันคนที่เราเข้าไม่ถึงคนที่ป่วยติดเตียงอยู่บ้านแม้กระทั่งช่างตัดผม คนทำอาหารแจก เลี้ยงส่งเนี่ยเป็นล้าน เป็นล้านกล่องนะครับจะให้ทุกคนคนไทยเนี่ยไม่อดตายไม่ติดเชื้อตายแล้วก็ไม่ป่วยตาย ดังนั้นก็ต้องขอบคุณว่าสดุดีว่า ปู่ย่าตาทวดสอนลูกหลานมาดี แม่สอนลูกมาให้เป็นผู้ให้ ป้าสอนหลานให้เป็นผู้ให้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำวันนี้ก็มาจากสิ่งที่บรรพบุรุษได้สั่งสมสอนเป็นมรดกของคุณธรรม เป็นมรดกของความดีและพมอยากจะเห็นว่าสังคมไทยต้องสร้างคนดีสร้างคุณธรรมให้คนดีมีที่ยืนแล้วก็มีโอกาสนะครับลดความเหลื่อมล้ำให้โอกาสกับคนที่ไม่มีโอกาสผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดแข็งของสังคมไทยเพื่อให้คนเดินหน้าต่อไปได้ รัฐบาลก็ได้ยืนยันว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแต่ถ้าเราไม่มีคนเหล่านี้อยู่ในสังคมเราก็ทำไม่สำเร็จครับ ครับ